Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ว่าดวงพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของชาวราศีธนู มีราชินีถือถ้วยมา มี6ไม้เท้า 5เหรียญนะคะ 9เหรียญ แล้วก็10ถ้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ค่อยได้มีความกระตือรือร้นมากเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามสถานการณ์นะ หน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราเองก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามีความโหยหาแสวงหากระตือรือร้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ พลังงานเนี่ยมันบ่งบอกว่าชาวราศีธนูประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยคุณเน้นในเรื่องของการมีความสุข การอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าสบายใจ ทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่ามีความสุข หรือว่าทำงานหน้าที่การงานอะไรก็ตามในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้กับมันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากนะในเรื่องของรายได้นะคะ ไม่ได้เท่ากับเท่าเดิมอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเรายังมีความสุขกับการที่จะทำ แน่นอนนะคะว่าเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเคารพความรู้สึกความสุขของตัวเองมากๆ จะไม่ค่อยคาดหวังอะไรทั้งนั้นนะคะ จะไม่ค่อยคาดหวังเรื่องของรายรับนะ ถึงแม้ว่ามีโอกาสในการหาเงินที่มากกว่า แต่ว่าคุณประเมินดูแล้วเนี่ย คุณมองเรื่องของความสบายใจมาเป็นอันดับหนึ่ง ก็เลยจะทำให้นะคะ คุณเองเนี่ยก็จะทำอะไรก็ตามอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง มีความแฮปปี้กับสิ่งที่ทำนะคะ จะไม่ทำอะไรให้ตัวเองเครียด ให้ตัวเองกังวล แล้วก็จะค่อนข้างไปแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้อยากมีเท่าที่ควร นั่นส่งผลให้เรื่องราวของความรักนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นความสบายใจ ถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณรู้สึกว่าไม่ได้กดดันกันจนเกินไป คบกันแล้วมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาเหมือนกับพะวงในความสัมพันธ์นะคะ คุณก็พร้อมที่จะไปต่อนะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่ผ่านเกี่ยวกับบทเรียนของความรักที่มันมาค่อนข้างที่จะเยอะ เราเองเนี่ยเหนื่อยกับการวิ่งตามความสัมพันธ์ เหนื่อยกับการวิ่งตามหารักแท้เนี่ยคะ เราก็อาจจะเป็นคนที่ หลายๆท่านนะ ชาวราศีธนูบางทีคุณก็อาจจะเหมือน ผิดหวังกับความรักมาเยอะนะคะ เวลาที่คุณรักใครเนี่ยคุณทุ่มเทกับความรักมากๆ จนบางทีเราก็ลืมรักตัวเองนะคะ เสียสละเพื่อคนรัก เปย์คนรัก ดูแลคนรัก เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนรัก บางทีเนี่ยเราเปลี่ยนภาพลักษณ์ เปลี่ยนลักษณะนิสัยต่างๆ เพื่อให้คนรักรู้สึกสบายใจ แต่มันกลายเป็นว่าคุณเนี่ยไม่มีความสุขนะคะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละ มีนาคมนี้เราจะต้องให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง กลับมาเคารพตัวเอง อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจนะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการการแฟร์กับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน ยิ่งใครนะคะที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เราเป็นคู่ชีวิตต้องได้พึ่งพาซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีพลังงานที่บ่งบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะคุณก็อาจจะนะเป็นช้างเท้าหน้าเป็น คอยดูแลคอยสนับสนุนชีวิตคู่เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมาโดยตลอดเวลาที่มีอะไรเราก็เลือกที่จะเงียบเพราะก็ด้วยความเกรงใจด้วยนะปัจจัยต่างๆมันทำให้คุณเองเนี่ย เลือกที่จะเดือดร้อนตัวเองหรือว่าเลือกที่จะแบบเก็บความอึดอัดเอาไว้กับตัวเองนะคะมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะน่าจะเป็นเพราะคุณเองก็ไปตกผลึกไปอยู่กับคนไปอยู่กับตัวเองไปอยู่คนเดียวไปเหมือนกับว่าทบทวนนะกับสิ่งที่ผ่านๆมาทำให้คุณเองเนี่ยก็จะต้องการความสุข เนาะหรือบางท่านนะคะ The Hermit เนี่ยบ่งบอกถึงการเรียนรู้บางท่านก็อาจจะไปฟังไลฟ์โค้ชหรือว่าไปฟังอะไรก็ตามไปฟังคนที่เขาให้คำปรึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าณเวลานี้เนี่ยยังไงก็ตามถ้าเราไม่มีความสุขเราก็อาจจะไม่มีเรี่ยวแรงในการที่เราจะรักเขาได้มากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ ก่อนที่จะทำให้คนรักหรือคนที่เข้ามามีความสุขตัวชาวราศีธนูเองเนี่ยคุณจะสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อนนะคะอยากซื้ออะไรก็ซื้อบางทีเนี่ยเราตามใจแฟนเปย์คนรักแต่ลืมให้ตัวเองมาถึงมีนาคมนี้นะคะเราก็จะให้ตัวเองมาก่อนเลยนะดูแลตัวเองนะเสริมสวยเสริมหล่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้เหมือนมีกระจิตกระใจที่จะเอาความดูดีของเราเนี่ยไปนะคะ support ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะคะหรือหมายถึงว่าเวลาที่เราให้รางวัลกับตัวเองแล้วเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ให้คุณค่าแก่ตัวเองเรารู้สึกอิ่มเอมหัวใจถ้าเราจะต้องดูแลคนรักมันก็เป็นกำไรที่เราจะนะคะ ให้เขาเรียกว่าถ่ายทอด ในส่วนที่มันเกินเนี่ยให้กับคนรักเพื่อที่จะไปเติมเต็มซึ่งกันและกันมันจะได้เป็นบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีนะ ในช่วงมีนาคมนี้นี่บอกเลยว่าชาวราศีธนูนะคะคุณจะรักตัวเองมากกว่าคนรักจะรักตัวเองมากกว่าแฟนนะและยิ่งใครที่โสดอยู่นะคะคุณก็จะรักตัวเองมากขึ้นนั่นหมายความว่าหากใครที่เข้ามาแล้วมีความไม่ชัดเจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกังวลใจคุณจะต้องมานั่งคิดว่าเขากำลังให้ความสำคัญกับคุณมากแค่ไหนเนี่ยคุณก็จะตัดสินใจเด็ดขาดนะคะในการที่ไม่ไปคาดหวัง หรือใครที่แบบคุยกันแต่ความสัมพันธ์มันกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนมาตลอดจนเราเองเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับเราเอาใจไปผูกไว้กับเขาใจมันไปกังวลอยู่กับเขาตลอดเนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะปลดล็อกนะคะทำให้คุณเองเนี่ยก็จะไม่ไปวิ่งตามไม่ไปสนใจถ้าหากเขาเต็มที่กับคุณมากพอก็ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณนะคะทัศนคติความรักประจำช่วงเดือนมีนาของชาวราศีธนูมันก็อาจจะเป็นไปในแนวนี้นะพลังงานของคุณเนี่ยมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษสิงห์ธนูด้วยกันเข้ามานะคะแล้วก็มีพลังงานของชาวราศีกันมีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะหรือว่าคนที่เรากำลังคุยกันอยู่คนที่เรากำลังรักหรือเป็นคู่ชีวิตเนี่ยบางท่านเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานเรารู้จักกันมานานจนมันเป็นความอิ่มตัวนะหรือบางท่านเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันแล้วมันมีจังหวะในการที่เราได้ใกล้ชิดกันจนเหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนมาตลอดอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะตัวคุณเองเนี่ยไม่ซีเรียสเลยค่ะ The Empress นะไม่ซีเรียสเลยเราเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือมันจะได้สานต่อความสัมพันธ์ได้เป็นความรักที่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจหรือมันอาจจะต้องจบมันอาจจะไม่ได้ดีพอแต่คุณมองว่าคุณเต็มที่คุณจริงใจคุณให้ความสำคัญให้คุณค่ากับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณก็มอบความสุขให้กับตัวเองมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมองว่าเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่มีค่าสิ่งที่เติมเต็มหากมันจะสมหวังก็เป็นกำไรที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มกับหัวใจที่เราลงทุนไปแต่หากมันจะผิดหวังคุณก็จะมองว่าคุณเนี่ยเต็มที่ที่สุดกับความสัมพันธ์แล้วนะคะหรือใครที่เป็น คู่ชีวิตกันเป็นคนรักอยู่ด้วยกันมานานมีครอบครัวด้วยกันมีพันธะภาระผูกพันกันเนี่ยบางทีมันจะมีความรู้สึกของการอิ่มตัวเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนู ก็บ่งบอกว่าในช่วงเวลาที่เราคบกันมาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุด ไม่ว่าเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขเผชิญกับเรื่องใดที่เป็นบททดสอบคู่ชีวิตก็ตาม แต่คุณจะมองว่าคุณเต็มที่กับความรักนะคะคุณให้ความสำคัญให้คุณค่ากับความรัก แล้วคุณก็เติมเต็มตัวเอง นั่นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันแล้ว หากมันจะต้องถึงจุดที่เราจะต้องเป็นเพื่อนกัน หรือว่าความรักมันอาจจะไม่มากไปกว่านี้ คุณก็ยอมรับความเป็นจริงนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยคู่ชีวิตคุณเขาก็อาจจะมีพันธะ มีภาระหรือบางท่านนะ อาจจะเผชิญกับปัญหาซ้ำๆ เรื่องบุคคลที่3 มือที่3เนี่ยนะคะเข้ามาหรือว่านะครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ มันเหมือนเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่สามารถที่จะสะสางปัญหาตรงนี้ไปได้ มันยังเป็นปัญหาที่มันอาจจะต้องมาเกิดขึ้นอีก แต่ในมิติในภาพสายตาของชาวราศีธนูอะค่ะ คุณรู้จุดที่คุณจะต้องอยู่ คุณรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมัน ถ้ามันยังไม่สามารถเด็ดขาดกับอะไรได้ด้วยปัจจัยต่างๆ คุณก็มองว่าในเวลาเนี้ยเราก็ต้องเต็มที่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะคะใครที่แบบเผชิญกับปัญหาที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่โอเคกับความสัมพันธ์ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็ยังจะอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยมีช่องทางในการรับมือมากขึ้น เรามีโอกาสที่จะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะคะ มีอิสระให้กับความคิดตัวเองมากขึ้น ก็เลยจะทำให้คุณเนี่ย ถือว่ามีความสุขถึงแม้ว่าเราจะต้องเจอกับบรรยากาศที่มันอาจจะเป็นบรรยากาศเดิมๆ ปัญหาที่เราคุยกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะ ชาวราศีธนูนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือว่าหากต้องการดูดวงส่วนตัวจะทิ้งนะคะ ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้นะคะ LINE @Hytarott ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ